สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงโบราณสถานที่ที่ต้องบอกว่า งดงามที่สุดแห่งหนึ่ง ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ นั่นก็คือ วัดไชยวัฒนาราม สถานที่ที่ได้ชื่อว่าเป็นมรดกโลก แห่งกรุงศรีอยุธยาครับ แต่พอเราเห็นความสวยงามอลังการแบบนี้เนี่ย เคยเอะใจกันบ้างไหมครับว่า เอ๊ะ เบื้องหลังกำแพงอิฐเก่าๆที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้ มันมีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่กันแน่ เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดของวัดไชยวัฒนารามเนี่ย เราจะมาค่อยๆ แกะรอยไปพร้อมกันใน สี่ ประเด็นหลักๆ นี้เลยครับ ตั้งแต่จุดกำเนิด การออกแบบ ความหมายที่ซ่อนอยู่ ไปจนถึงข้อมูลสำหรับการไปเยี่ยมชมในยุคนี้กันครับ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกสุดเลยดีกว่าครับ ย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์กัน ว่าใครกันที่เป็นผู้สร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมา แล้วสร้างขึ้นมาทำไม มีเหตุผลอะไรที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนั้น จากไทม์ไลน์นี้จะเห็นภาพชัดเลยนะครับว่า วัดนี้ไม่ได้สร้างขึ้นมาลอยๆ แต่มีที่มาที่ไปที่สำคัญมากจริง ๆ คือมีเหตุผลสองอย่างควบคู่กันไปเลย หนึ่ง คือความกตัญญูส่วนพระองค์ของพระเจ้าปราสาททอง และ สอง อันนี้สำคัญมาก คือการประกาศชัยชนะทางการเมืองครั้งใหญ่ที่มีเหนือเขมรนั่นเองครับ นอกจากนี้ยังเป็นวัดหลวงที่ใช้ในพระราชพิธีสำคัญสำคัญของราชสำนัก และก็ยังเป็นที่ฝังพระศพของเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรหรือที่เราคุ้นในชื่อเจ้าฟ้ากุ้ง กวีเอกแห่งอยุธยาด้วยค่ะ เรื่องราวเข้มข้นตั้งแต่เริ่มเลย ทีนี้แหละครับ มาถึงส่วนที่น่าทึ่งมากๆ คือตัวสถาปัตยกรรมของวัดนี่เอง มันไม่ได้เป็นแค่อาคารสวยๆ นะครับ แต่มันคือการเล่าเรื่อง เป็นเหมือนแผนที่จำลองจักรวาลทั้งใบ มาไว้บนพื้นดินเลยทีเดียว คือผังทั้งหมดของวัดเนี่ยนะครับ ตั้งอยู่บนแนวคิดที่เรียกว่าคติจักรวาล ซึ่งก็คือการจำลองภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อว่าเป็นแกนกลางของทุกสรรพสิ่ง มาสร้างให้เป็นสถาปัตยกรรม ที่เราสามารถเดินเข้าไปสัมผัสได้จริง ๆ อย่างแรกที่เห็นเด่นที่สุดเลยนะครับ ปรางองค์ใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงกลางเนี่ย ไม่ใช่แค่เจดีย์ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่นี่คือสัญลักษณ์แทนเขาพระสุเมรุ หรือก็คือแกนกลางของจักรวาลทั้งหมดตามความเชื่อนั่นเอง แล้วพอเรามองออกมาจากศูนย์กลาง จะเห็นปรางขนาดเล็กกว่าอีก แปด องค์ ล้อมรอบอยู่ใช่ไหมครับ ปรางเหล่านั้นก็คือตัวแทนของทวีปน้อยใหญ่ และมหาสมุทรที่รายล้อมเขาพระสุเมรุอยู่นั่นเองครับ และสุดท้าย แนวกำแพงที่เรียกว่าระเบียงคด ซึ่งเชื่อมต่อกันเป็นสี่เหลี่ยมล้อมรอบทั้งหมดเอาไว้ ก็คือสัญลักษณ์แทนเทือกเขาจักรวาล หรือเหมือนเป็นกำแพงที่กั้นขอบเขตของโลกมนุษย์เอาไว้ครับ สมบูรณ์แบบจริง ๆ แล้วสิ่งที่บอกเราได้ถึงความยิ่งใหญ่ในอดีตได้แบบน่าทึ่งมากๆก็คือ ตลอดแนวระเบียงคดที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ครั้งหนึ่งเคยมีพระพุทธรูปปูนปั้นประดิษฐานอยู่เรียงรายกันมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องค์เลยทีเดียว ลองนึกภาพตามดูสิครับว่าจะงดงามขนาดไหน เอาล่ะ นอกจากความสวยงามของการออกแบบที่มันซับซ้อนขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับ วัดไชยวัฒนารามยังมีความหมายและบทบาทที่สำคัญอีกหลายอย่างซ่อนอยู่เลยครับ ทุกวันนี้ความงามของวัดไม่ได้เป็นแค่อดีตนะครับ แต่มันยังมีชีวิตชีวาอยู่จริง ๆ กลายเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกดินที่ต้องบอกว่างดงามจับใจมากๆ และยังเป็นพื้นที่ที่ทำให้เราได้กลับไปเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์อีกครั้ง ผ่านการแต่งชุดไทยสวยๆ มาถ่ายรูปกัน ซึ่งทำให้วัดแห่งนี้เป็นมากกว่าโบราณสถาน แต่เป็นมรดกที่มีชีวิตจริง ๆ ครับ แต่ประเด็นที่คิดว่าสำคัญที่สุดและเฉียบแหลมมากๆเลยก็คือเรื่องนี้ครับ การที่พระเจ้าปราสาททองทรงเลือกสร้างวัดในรูปแบบสถาปัตยกรรมที่ดูแล้วคล้ายกับปราสาทนครวัดของขอมเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะครับ แต่นี่คือการประกาศชัยชนะที่เหนือชั้นไปอีกขั้น ไม่เหมือนเป็นการส่งสารทางการเมืองว่า เราไม่ได้แค่รบชนะท่านนะ แต่เรายังสามารถนำศิลปะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของท่านมาสร้างเป็นอนุสรณ์อย่างชัยชนะของเราได้ โอ้โห สุดยอดจริง ๆ มาถึงตรงนี้แล้วถ้าใครฟังแล้วเกิดแรงบันดาลใจ อยากจะไปเห็นด้วยตาตัวเองสักครั้ง นี่คือข้อมูลสำคัญสำคัญที่รวบรวมมาให้สำหรับการวางแผนไปเยี่ยมชมกันครับ อันนี้ก็เป็นเวลาทำการปกติกับค่าเข้าชมนะครับ แต่ที่อยากจะไฮไลท์เลยก็คือช่วงกลางคืนครับ เขาจะมีการเปิดไฟส่องสว่างไปที่องค์ปรางต่างๆ จนถึงสามทุ่มเลย ซึ่งจะให้บรรยากาศที่สวยงามน่าอัศจรรย์ไปอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ คนละ feel กับตอนกลางวันเลย แล้วก็มีเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ลองไปช่วงเช้าตรู่หรือไม่ก็หลังสี่โมงเย็นไปเลย อากาศจะไม่ร้อนมาก แล้วคนก็จะน้อยลงหน่อยครับ และถ้าอยากได้ภาพสวยๆ แบบครบทุกองค์ประกอบ แนะนำให้ไปที่สนามหญ้าฝั่งตะวันออกเลยครับ มุมนั้นเป๊ะมาก ซึ่งทั้งหมดที่เราได้เห็นกันนี้ก็เป็นผลมาจากการอนุรักษ์ดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งจากกรมศิลปากร และหน่วยงานต่างๆ ที่พยายามรักษาสมบัติชิ้นนี้ไว้ให้เราได้ชื่นชมกัน สุดท้ายนี้เลยอยากชวนให้ลองคิดตามกันดูนะครับว่า ครั้งต่อไปที่เราได้ไปยืนอยู่หน้าโบราณสถานสักแห่ง ไม่ใช่แค่ถามว่ามันคืออะไร แต่ลองจินตนาการดูว่า ถ้าอิฐทุกก้อนตรงนั้นมันพูดได้ มันจะกำลังรอเล่าเรื่องราวอะไรให้เราฟังอยู่บ้าง